ครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับมะม่วงหิมพานต์นะครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกได้1 ปี 8 เดือน แต่ก็เป็นพันธุ์ที่ซื้อเข้ามานะครับ เม็ดใหญ่มากนะครับ เทียบกับมะม่วงที่เคยปลูกแบบบ้านๆสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเม็ดมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์ที่ต้นเตี้ยและก็ให้ผลผลิตเร็วมากนะครับ1 ปี 8 เดือนให้ผลผลิต นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ เม็ดจะกลม แล้วก็ใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆนะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้ดูนะครับ ว่า มะม่วงหิมพานต์ เพิ่งให้ผลผลิตปีแรกนะครับ เมล็ดใหญ่มาก ในการปลูกการดูแล ก็ดูแลเหมือนกับพืชทั่วๆไปนะครับ เป็นเพียง ความแตกต่างก็เรื่องผลผลิตนะครับใหญ่มาก จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ รู้ได้ดูได้เห็นนะครับ นี่แหละครับเม็ดมะม่วงใหญ่ เดี๋ยวจะกินดูนะครับ หวาน ก็พี่น้องดูได้นะครับ บางต้นก็เห็นลูกกำลังสุกกำลังเหลือง นะครับแต่ผมขี้เกียจลงไปนะครับเหนื่อย ก็1 ปี 8 เดือนนะครับให้ผลผลิตแล้ว หลายร้อยต้นนะครับ อยู่บนเนื้อที่5 ไร่ ส่วนโกโก้นี้ก็3 ไร่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าพี่น้องก็มาดูผลงานได้นะครับแต่ปีนี้ เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิต ก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งก็ เพิ่งให้ผลผลิตประมาณ 20% เพราะว่าเป็นต้นที่เล็ก นะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม นะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับเรื่องมะม่วงหิมพานต์ เม็ดโต ต้นเตี้ย และเพิ่งให้ผลผลิตปีแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ